สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพามารับของฟรีชิ้นนี้เลยนะคะ เป็น 8 bit controller backpack ค่ะ หรือเรียกกันง่ายๆว่าเป็นจอยเกมกันนะคะ โดยวิธีรับนะคะง่ายมากเลยค่ะ แค่ทุกคนไปที่อวตารนะคะ แล้วก็กดด้านซ้ายค่ะคำว่า accessory นะคะแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างค่ะ กดคำว่า Roblox นะคะ แล้วก็กดคำว่า free ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้ามันก็จะโหลดมาที่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเลื่อนไปที่ด้านล่างสุดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนของที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ พอถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็กด get ได้เลยค่ะ แล้วก็รับของฟรีกันไปเลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่เล่นในมือถือนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ กด shop นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ ฟรี 8 บิตนะคะ แล้วมันก็จะมีของขึ้นมาให้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็กดนะคะ แล้วก็รับกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่กันให้ดูเลยนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะมีเอฟเฟกต์ส่องสว่างออกมาด้วยนะคะ เท่สุดๆไปเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าของชิ้นนี้รับได้จนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรีบไปรับกันด่วนเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย